อ้าวครับสวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนนะครับก็ มาว่ากันต่อนะครับในสัปดาห์นี้ยังอยู่ในวิชาสุขศึกษานะครับ วันนี้เราจะมาขึ้นในเรื่องของเกี่ยวกับภัยธรรมชาตินะครับ ทีนี้นะครับก็บอกว่าสิ่งมีชีวิตทุกอย่างเนี่ยเราต้องอยู่ร่วมกัน ธรรมชาตินี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเมื่อไหร่ธรรมชาติที่เราอยู่ร่วมกันเนี่ยปรากฏว่า มัน โดนทำลายไปหมดนะครับมนุษย์นะครับเกิดขึ้นมาก็ต้องอาศัยธรรมชาติก็เช่นเดียวกันนะครับธรรมชาติก็ต้องอาศัยสิ่งมีชีวิตเป็นมนุษย์ทุกอย่างต้องอาศัยร่วมกันแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับตัวที่ก็บอกว่าเป็นไฟที่ทำลายธรรมชาติมากที่สุดนะครับก็คือมนุษย์นะครับถ้าเมื่อไหร่ธรรมชาติโดนทำลายไปนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับธรรมชาติก็จะลงโทษเราด้วยมีอะไรบ้างนะครับที่จะธรรมชาติจะมาลงโทษเราในสัปดาห์นี้นะครับนักเรียนลงมาดูนะครับ สิ่งแรกนะครับ ไฟอย่างแรกนะครับที่เกี่ยวกับธรรมชาติ ธรรมชาตินี้นะครับก็คือเป็นไฟที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงนะครับสภาพของอากาศและก็การเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์นักเรียนเห็นไหมครับ เมื่อก่อนนะครับถ้าย้อนกลับไปนะเมื่อก่อนนักเรียนจะมีแต่ ถ้านักเรียนสังเกตได้นะครับเมื่อก่อนนักเรียนตามคุณพ่อคุณแม่ดูนะครับ บริเวณนี้ นะครับจะมีแต่ต้นไม้ ภูเขาอะไรต่างๆมีน้ำต้นน้ำลำธารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ทำให้เราเนี่ย ใช้ในการอยู่อาศัยแต่ปัจจุบันนี้สิ่งต่างๆเหล่านี้กำลังที่จะถูกทำลายไปนะครับมีแต่ตึกราบ้านช่องเข้ามาอยู่แทน เมื่อไหร่ก็แล้วแต่นะครับธรรมชาติโดนทำลายไปนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงหนึ่งอากาศก็จะเปลี่ยนแปลงสองเปลี่ยนแปลงตามภูมิศาสตร์อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างไรครับ ในพื้นที่ ปรากฏว่ามีแต่ตึกราบ้านช่องไปหมดเลยสองนะครับก็มีรถวิ่งเต็มบนท้องถนน สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือทำให้อากาศเนี่ยเป็นพิษนะครับเพราะว่าไม่มีต้นไม้ นะครับต้นไม้เป็นคอยมาเที่ยวดูดซับอากาศก๊าซออกซิเจนก๊าซไนโตรเจน ซึ่งเป็นก๊าซที่พ่นออกมาจากท่อรถนะครับต่างๆพวกนี้นักเรียนเห็นไหมครับปริมาณรถยนต์ปริมาณรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยปัจจุบันนี้มีเยอะมากแต่ปริมาณต้นไม้ที่อยู่ในในบ้านเราเนี่ยมันมีน้อยก็เรียกว่ากลายเป็นชุมชนเมืองไปทั้งหมดเลยทีนี้ภูมิศาสตร์มันก็เปลี่ยนแปลงไปทิศทางน้ำก็เปลี่ยนแปลงไปเห็นไหมครับเมื่อก่อนคลองสามสิบเมตรอะไรต่างๆหรือคลองอุตภเปาเห็นไหมครับจะมีน้ำใสสะอาดไหลใสสะอาดสามารถที่จะอาบได้ แต่พอมาปัจจุบันนี้ เปลี่ยนแปลงไปไม่สามารถที่จะลงไปอาบได้ มีสิ่งเจือปนมีสารพิษอะไรต่างๆนี่แหละนะครับมันทำให้เกิดเป็นภัยขึ้นมานะครับ ทีนี้ ภัยอย่างแรกนะครับภัยอย่างแรกเลยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางภูมิศาสตร์หนึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออุทกภัย อุทกภัยคือภัยที่เกิดจากอะไรครับ นักเรียนก็น่าที่จะรู้ ก็คือภัยที่เกิดจากน้ำก็บอกว่าอุทกภัยนี้ก็คือเป็นปรากฏการณ์ที่ระดับน้ำสูงขึ้นนะมากกว่าปกติสามารถพบได้บริเวณชายฝั่งทะเลมหาสมุทรหรือลำคลองทีนี้ถามว่าปริมาณน้ำที่มันเกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะปริมาณฝนที่มันตกมาก ฤดูนี้เป็นฤดูฝนนะครับ จริงๆฤดูฝนของบ้านเรานี่จะมีช่วงที่ยาวนานมากกว่านี้มันเริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะแต่ตอนนี้ฤดูฝนของเราเป็นไงครับมันจะสั้นลง เพราะว่าอะไรครับป่าไม้โดนทำลายไปหมดเลยขาดความสมดุลทางธรรมชาติสิ่งนี้อันตรายมากนะครับฤดูฝนนี่สั้นลงปริมาณน้ำฤดูร้อนนี่จะยาวขึ้น ฤดูฝนมีแค่สองเดือนเห็นไหมครับเดือนพฤศจิกา อ่าแล้วก็เดือนธันวาพฤศจิกาเป็นเดือนที่ลอยกระทง ปรากฏว่าเป็นไงครับน้ำที่จะลอยกระทงนี้แทบที่จะไม่มีแม่น้ำลำคลองก็เป็นไงครับก็ไม่ได้มากเหมือนกับปัจจุบันเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนแปลงแต่ก็เช่นเดียวกัน บางพื้นที่ นะครับบางพื้นที่ก็เกิดการน้ำท่วม ที่ติดบริเวณริมฝั่งอะไรต่างๆนะครับก่อนหน้านี้นะครับที่หาดใหญ่นะถ้านักเรียนเกิดทันเมื่อปีไหนปีสี่สามปีห้าสามนะครับปรากฏการณ์น้ำท่วมในอำเภอหาดใหญ่นี่มากที่สุดเลยเสียหายกันเยอะแยะไปหมดเลย นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเกิดฝนเนี่ยตกมาปริมาณเยอะ ช่วงนั้นนะครับแต่ตอนนี้มีการแก้ปัญหาเหตุการณ์นี้นะครับน้ำจะไม่ท่วมแล้ว เพราะว่ารัชกาลที่เก้านะครับหรือรเก้าของเราเนี่ยนะครับมาพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้าก็ได้แก้ปัญหาให้กับชาวหาดใหญ่ก็คือไปสร้างคลองรอหนึ่งอ่า ก็คือทำให้น้ำนะครับที่จะเข้ามาในชุมชนเมืองเนี่ยกระจายออกไปที่สู่ข้างนอกลงทะเลนะครับเพราะฉะนั้นไฟที่เกิดจากอุทกภัยเนี่ยถามว่ายังมีอยู่ไหมมันก็มีต่างจังหวัดที่มีนะครับแถวชุมพรอะไรต่างๆตรงนี้ก็เกิดน้ำท่วมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม <coughs> นอกจากนี้ไฟอีกอย่างหนึ่งที่อันตรายเมื่อเกิดขึ้นก็คือวาตภัย ลมนะครับถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็นแต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับถ้ามันมีรวมตัวกันเป็นก้อนในต่างๆเนี่ยมันสามารถที่จะ ยกตึกทั้งหลังหรือบ้านทั้งหลังนี่ได้เลยนะนะครับลมนี่เป็นอากาศแต่ถ้ามันมันมาแรงขึ้นมาแล้วมันรวมตัวกันนะครับก็สามารถที่จะ สร้างความเสียหายให้เราเนี่ยมากนะครับ ภัยที่เกิดจาก วาตภัยก็คือเป็นภัยที่เกิดจากพายุนะครับพายุลมแรงนะครับก็บอกว่ามีเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะ ประเภทที่หนึ่งก็คือพายุหมุนเขตร้อนนะครับก็คือเป็นพายุหมุนขนาดใหญ่ที่ส่วนมากก็เกิดขึ้นในเกิดขึ้นเหนือทะเลก็คือเนี่ยเกิดขึ้นบนบกนะครับ ต่อไปนะครับก็คือพายุฝนฟ้าคะนองนะครับหรือพายุฤดูร้อนเป็นพายุที่เกิดขึ้นในฤดูร้อนนะก่อนเกิดฤดูฝนนะครับแต่บ้านเราเห็นไหมครับพายุถึงแม้ว่า จะเกิดขึ้นมาในเขตร้อนหรือในเนี้ยมันไม่ค่อยที่จะแรงเหมือนกับต่างประเทศถ้านักเรียนเห็นไหมครับพายุทอร์นาโดแรงต่างเนี่ยถ้ามันหมุนขึ้นมาปั๊บเนี่ย ไปพื้นที่ตรงไหนพื้นที่ตรงนั้นเสียหายทั้งหมดเลยนะครับนี่ก็คือภัยที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ก็ ฝากเอาไว้นะครับวันนี้เอาแค่สองเรื่องก่อนก็คือไฟที่เกิดจากอุทกภัยก็คือไฟที่เกิดจากน้ำและก็อย่างที่สองก็คือไฟที่เกิดจากธรรมชาติอีกอย่างหนึ่งก็คือวาตภัยสองอย่างนี้นะครับเกิดจากการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งแวดล้อมนะครับจากภูมิศาสตร์อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เกิดขึ้นมาปั๊บเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะรับไว้นะครับรับให้ดีนะวิธีในการป้องกันให้ดีนะครับมันครูฝากเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับสัปดาห์นี้เอาแค่สองเรื่องนะครับ อุทกภัยและก็วาตภัยนักเรียนเรียนแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมก็คือนักเรียนไป สรุปนะครับลงไปในสมุดนะครับไม่มากนะครับไม่มากสองสองหน้า ต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะครับในหนังสือก็นักเรียนสรุปเนื้อหาไปนะครับ ครูก็ไว้เพียงแค่นี้นะครับสัปดาห์นี้ก็สวัสดีนะครับ